สวัสดีครับท่านกำลังรับชมรายการโจอี้เกมเมอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดแอปทอยนะครับ ก็คือแอปนี้นี่เองนะครับ เป็นแอปที่ใช้โหลดเกมโปเกมอนสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าโหลดยังไงนะครับ ให้คุณพิมพ์หาใน Play Store ครับ มันก็ไม่มีครับเลื่อนหายังไงก็ไม่มีครับ เนี่ยเลื่อนหายังไงก็ไม่มีครับ ไม่มีหน้าตาอย่างนั้น เพราะฉะนั้นครับ คุณต้องไปโหลด Google Chrome มาสำหรับใครที่ไม่มีก็ให้ไปโหลดใน Play Store ครับ เข้าไปที่ Google Chrome นะครับ อาจจะพูดเร็วไปหน่อยครับ เพราะว่าคลิปนี้เร่งรีบ จากนั้นให้ search คำว่าแอปทอยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างนะครับ นี่ครับ ให้กดไปว่า install free now นะครับ เออ มันจะขึ้นอะไรเนี่ย อันนี้ผมดาวน์โหลดแล้ว มันจะบอกว่า คุณต้องการแทนที่ที่มีอยู่ในดาวน์โหลดไหม ผมไม่ต้องการครับ เพราะว่าผมดาวน์โหลดไปแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วย เพื่อเป็นการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากผมนะครับ สวัสดีครับ